สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพามาดู PHP อาร์ต อาร์ต อะไรอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เพิ่งจะเคยเจอนะครับ พอดี ก็ เลือกวันนะครับ วัน ก็จากวันที่ 11 ถึง 23 นะครับ วันที่ 11 ถึง 23 นะครับ โดยตัดวันหยุดออก วันหยุดอันนี้ก็จะเป็นสงกรานต์นะครับ 13 14 15 16 ผมก็จะตัดออกไปนะครับ 13 14 15 16แล้วก็จะมีตัดเสาร์อาทิตย์ออกด้วยนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 22 กับ 23 นี่ครับ 22 วันเสาร์ 23 วันอาทิตย์นี่นะครับ ก็มีตัวแปรมา เก็บค่าไว้แล้ว day name จะเก็บค่าเป็น Sunday Monday แต่ผมมาใช้ คือ ถ้ามันไม่เท่ากับ Sunday ก็คือไม่เท่ากับวันอาทิตย์ ไม่เท่ากับวันเสาร์ ก็จะให้มัน เก็บค่าไว้นะครับ เราก็จะได้วันรวมๆทั้งหมดก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 ก็จะได้เป็น 7 วันตัดเสาร์อาทิตย์ ตัดวันหยุดนักขัตฤกษ์ออกไปนะครับ แต่มันไม่ตัดให้นะครับ ผมก็ งงมากนะครับว่าตัวแปรเปรียบเทียบทำไมไม่ได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจาก ไม่เท่ากับเป็นเท่ากับนะครับ เปลี่ยนเป็นเท่ากับ เพจดู ถ้าเท่ากับมันได้นะครับ Saturday กับ Sunday คือตัวแปรมันก็ ถูกต้องหมดนะครับ มันแปลกมาก หรือว่าจะลองเปลี่ยนเป็น ไม่เท่ากับแบบนี้ ลองดูนะครับ มันจะได้หรือเปล่า ไม่เท่ากับวันเสาร์อาทิตย์ต้องไม่มานะครับ เนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็มาเหมือนเดิม มันจะ เกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันต้องรีสตาร์ทเครื่องเกี่ยวไหม เพราะว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะ ไม่เท่ากับมันก็มีแบบ เงื่อนไขนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ว่าไม่เท่ากับ ถ้ามันไม่เท่ากับเสาร์กับอาทิตย์ก็ให้มันแสดงวันเสาร์อาทิตย์ ต้องไม่มี แต่มันก็ยังมานะครับ งงมากเลย วิธีแก้ปัญหาก็ เอาให้มันเท่ากับนะครับ พอมันเท่ากับปุ๊บ มันก็จะเสาร์อาทิตย์มันก็จะเข้าตรงนี้ แล้วก็มาเอลตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ถ้ามันเท่ากับให้มัน เข้าเงื่อนไขนู้นแต่ถ้าไม่เท่ากับเสาร์อาทิตย์ก็ให้มันมาตรงนี้ โดยเราจะปิดไอ้ตรงนี้ไว้นะครับ <laughs> นี่คือวิธีแก้ของผม มันอาร์ตมาก เนี่ยเราก็จะได้เสาร์อาทิตย์ก็จะหายไป เราก็จะได้วันแบบ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะครับ สมมติหน่วยงานราชการแล้วก็ไม่รวมกับ วันหยุดพวกนักขัตฤกษ์ที่อยู่ใน database นะครับไม่รวมวันสงกรานต์พวกนี้นะครับ ก็จะถูกต้อง แต่ที่ ทำไมต้องอัดคลิปก็คือผมว่ามันอาร์ตอะครับ อันนี้มันอาร์ตเลยแหละ ถ้าเท่ากับมันได้แต่ถ้าไม่เท่ากับมันไม่ได้ อันนี้งงเลย ก็เอาไว้ให้ดูนะครับ เผื่อใครที่เคยเจอเคส แบบนี้ แวะผ่านมาดู ก็ รบกวน <laughs> ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่า มันเป็นเพราะอะไร หรือว่าผม ผิดตรงไหน แต่เท่าที่ดูก็ไม่น่าจะผิดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งของ ตัวแปรเปรียบเทียบซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไร ถ้าจะบอกว่า ตัวแปรไปซ้ำอะไรก็ไม่น่าจะใช่นะครับ อ๋อก็ปกตินะครับ ก็แก้กันอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ก็เขียนเป็นฟังก์ชัน วันที่นะครับ ยังม่วงงมอยู่ <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ